สวัสดีครับทุกคน นี่คือศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นี่คือแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลที่ต้องยกพลบุกออกไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนด์โดยรายชื่อนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้ของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปพวกเขามาในระบบเก่งอย่างระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูเป็นอาร์เดียน เซนเตอร์แบ็กเป็นโจเอลมาติฟที่จับคู่กับโจโกเมส ส่วนแบ็กขวาเป็นเนโกวิลเลียม แบ็กซ้ายเป็นซิมิคาร์ส่วนกองกลางสามคนได้แก่ไทเลอร์มอร์ตัน เคอร์ติสโจและอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ส่วนแนวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นทาคุมิมินามิโนะ แนวรุกทางฝั่งขวาเป็นฮาวิแบร์ และกองหน้าตัวเป้าเป็นดีวอล์กโอลิกี้ โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้จากเกมสวนกลับของเปรสตันทำให้พวกเขาเกือบได้ประตูขึ้นนำ โดยเป็นชอนแม็กควายที่แทงบอลทะลุช่องไปให้พอตที่ได้โอกาสลากบอลเข้าไปใส่เดี่ยวกับอาร์เดียน แต่อาร์เดียนนั้นยังโชว์เซฟและปัดบอลออกหลังไปได้ จังหวะต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบแปด แม็กแคนนั้นพาบอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะตบเข้ากลางแล้วเป็นแม็กควายที่วิ่งมายิงจ่อๆติดเซฟของอาร์เดียน ซึ่งบอลมันกระดอนออกมาแล้วเป็นไลอันเลสตันที่วิ่งเข้ามาซ้ำแต่เนโกวิลเลียนนั้นใช้วิชาหัวเหล็กอย่างกับนักเตะเซี่ยวลิ้นยี่สกัดบอลเอาไว้ได้บนเส้น โดยหลังจากนั้นพอเริ่มครึ่งหลังมาได้เพียงแค่เก้านาที อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนจัดการพาบอลม้วนหนีตัวประกบก่อนจะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งโค้งสายไปสายมาอย่างกับงูเกงกองและหลุดเสาออกไปนิดเดียว จังหวะต่อมาในนาทีที่ หกสิบสอง มอร์ตันระวางบอลยาวให้เนโกวิลเลียนจัดการพาบอลมุดลอดช่องสิงคโปร์เข้าไปเปิดเข้ากลางให้มินามิโนะที่กระโดด sky kick บอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามและส่งให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ และแล้วจังหวะปิดเกมก็มาถึงในนาทีที่ แปดสิบสี่ ซิมิคานั้นเติมขึ้นไปเปิดบอลโค้งไปชนคาน และเป็นเนโกวิลเลียนที่เอาบอลลงมาเล่นก่อนจะยิงไปฉลับแนวรับของเปสตัน ซึ่งบอลมันเด้งรอเหมือนกับประทานพรให้กับมหาเทพโอริกิอุสบุตรแห่งแอนฟิลด์ที่จัดการจระเข้ฟาดหางที่จะเป็นเรื่องเล่าขานไปอีกนับพันปี และเป็นการปิดเกมช่วยให้ลิเวอร์พูลทิ้งห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกมาชนะเปสตันนอร์ทเอนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์และผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จ โดยสถิติหลังจากจบเกมนี้เป็นลิเวอร์พูลที่โชว์ความเด็ดขาดจนเอาชนะเปสตันนอร์ทเอนด์ไปได้ในท้ายที่สุด โดยลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสง้างเท้ายิงไป แปด ครั้ง เข้ากรอบไป สี่ ครั้งเป็น สอง ประตู ส่วนเปสตันมีโอกาสง้างเท้ายิงไป เก้า ครั้ง เข้ากรอบไป สาม ครั้งแต่ไม่เป็นประตูเลย และลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเปสตันมีโอกาสครองบอลเพียงแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมไปหนึ่งครั้ง ส่วนเปสตันได้ไป สี่ ครั้ง ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของลิเวอร์พูลพวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่าเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย